สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันอาทิตย์ที่ 10 นะครับพฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้นะครับตอนแรกว่าจะไม่ส่งอะแหละนะฮะแต่พอดีว่ามีออเดอร์เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เลย ทำส่งให้วันนี้นะครับ ก็อันนี้ลูกค้า1รายก่อนเลยนะครับนะสั่งเกม PS1 เนี่ย4นะครับ แล้วก็จะมีเกม PS2 เกมหนึ่งนะครับ นี่ไอจิน DX EX จินเซเกมนะครับ ก็คือของลูกค้ารายเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าสั่งแบบนี้มาเล่นเครื่องอะไรนะครับ คือมันคะกัน ไปทั่วเลยนะครับ คือมีทั้ง PS2 ไม่รู้ลูกค้าดูเกมเป็นหรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ว่าหมายถึงว่าตั้งใจจะสั่งอันเนี้ย เอาไปเล่นกับ PS1 หรือเปล่านะ แต่จริงๆอ่ะถ้าดูสินค้าร้านผมมันก็จะดู รู้อยู่นะฮะ คือมันจะมีบอกอยู่ว่า PS1 เกม PS1 เกม PS2 นะครับ นะมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ เนี่ย คือเนี่ย เกม PS1 เนี่ยมันก็จะวงเล็บอยู่ตรงนี้ PS1 นะครับ มันจะมีวงเล็บท้ายชื่อว่า PS1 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 นะแต่ตัวเนี้ยมันก็วงเล็บว่า PS2 อยู่นะ แล้วก็รูปปกมันก็จะไม่เหมือนกับไอ้พวกนี้ นะครับ นะ ก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่ก็เลยว่าเดี๋ยวเกม PS2 ของลูกค้ารายนี้ นะครับ เดี๋ยวจะไปลองพร้อมกับลูกค้าอีกรายหนึ่งนะครับ คือสั่งเข้ามานะ สั่งไอ้ โซนิกมานะครับ นะก็เดี๋ยวไปลองพร้อมกันนะครับ เป็นคลิป PS2 ไป นะ ส่วน PS1 อันนี้ก็จะมีเกมนี้ที่มันเป็นโซนอเมริกานะครับ นอกนั้นอันนี้ญี่ปุ่นนะ อันนี้ไอ้เกมชาร์กนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้โซนอเมริกาเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้ สั่งแปลงอะไรด้วยนะครับ ก็คือเลือกตัวเลือกไอ้เป็น all zone นะครับ มันก็จะไม่ได้แปลงอะไร แผ่นนะครับ ก็เลยไม่รู้อีกว่าเครื่อง PS1 ลูกค้า มีหรือเปล่านะ เพราะมันมีเกม PS2 ด้วยเดายากเลยนะครับ คือแบบทรงแบบเนี้ยนะฮะแต่อันนี้ก็คือผมก็ลองให้ตรงเครื่องนะ ก็คือเกม PS1 เดี๋ยวลองให้กับเครื่อง PS1 นะครับ แล้วก็เกม PS2 เดี๋ยวไปลองให้กับเครื่อง PS2 นะครับ แล้วถ้าจะเอาเกม PS1 ไปเล่นกับเครื่อง PS2 ก็ได้นะฮะ อ๋อทำไมอยู่ดีๆตะกี้ก็มืด มันจะมี Harvest Moon อยู่มั้ง โอ้แต่ก็อ๋อไม่มีเว้ย สูตร Harvest Moon ไม่มี นอกนั้นก็อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วอะเพราะว่า ไอ้สูตรญี่ปุ่นผมไม่ได้มีไอ้ Action Replay ให้ ไอ้ Bio 1ผมก็ไม่มี Action Replay ให้ นะแต่อันนี้ลอง Action Replay ให้แล้วนะครับ ก็เนี่ยมันจะมีไอ้โซนิกมาอีกออเดอร์หนึ่งผมก็เลย ไหนๆมันมี มากกว่าหนึ่งก็เลย ส่งก็ส่ง นะแล้วในขณะที่กำลังส่งอยู่จริงๆมันไม่ได้มีแค่2นะ คือโซนิกมาทีหลังเลยนะครับเนี่ยที่สั่งโซนิกมาเนี่ยไป2 3เกมเนี่ยสั่งมา ตอนบ่าย 2นะครับนะก็เดี๋ยวทยอยทำ นะครับแต่ก่อนหน้านี้ก่อนแน่ๆนี้ที่ผมรับออเดอร์เพราะว่ามันมี3นะครับแต่ตอนนี้มันเหลือ2นะคือลูกค้ากดยกเลิกไป1นะครับ เนี่ย มันขึ้นตัวแดงเลยว่าลูกค้ายกเลิก นะกดส่งจัดส่งสินค้าเตรียมของมาแล้วด้วยนะครับของก็เตรียมให้แล้วด้วย นะ เนี่ย นะครับแล้วก็มากดยกเลิกเพิ่งยกเลิกไปตอน เนี่ย วันที่10เนี่ย 15:32 นี่ตอนนี้15กว่านะมากดยกเลิกคือผมเห็นมันมี3ออเดอร์ไงก็เลยทำตามเตรียมไว้กำลังจะทำไอ้ โซนิกให้เสร็จไงแล้วเดี๋ยวอัดเป็นคลิปที่2นะเจอยกเลิกไปอีก แผ่นก็ทำไปแล้วด้วย ก็ถ้าเครื่องลูกค้าเป็นเครื่อง ญี่ปุ่นนะแพนถึงว่าลูกค้าเนี่ยรายเนี้ย ถ้าเป็นลูกค้ามีเครื่อง PS1 และเป็นเครื่อง PS1 ญี่ปุ่นนะครับมันจะเล่นแผ่นนี้ไม่ได้อยู่อันเดียวนะเท่าที่ ไอ้นี่มา แต่ผมไม่แน่ใจว่าเกมชาร์จจะเปิดขึ้นหรือเปล่านะถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจว่ามันจะโดนล็อกโซนหรือเปล่าไงนะ <laughs> เกือบละมันให้ตั้งชื่อหมา แล้วผมจะใส่ชื่อโปร <laughs> ตั้งชื่อตัวเองเกือบละ ก็เดี๋ยวลองให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปส่งนะ5 โมงทันอยู่นะครับเพราะ โซนิกอีก3แผ่น นะครับอันนี้ Harvest Moon นะก็ Harvest Moon แผ่นนี้นะครับถ้าเป็นลูกค้าเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะมันจะเล่นไม่ได้นะครับมันจะเปิดแผ่นนี้ไม่ติดเลยนะครับเนื่องจากเครื่องมันไม่ปลดล็อกเข้าแผ่นให้นะ ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่น นะครับ แต่ถ้าเอา Play 1ทั้งหมดเนี่ยไปเล่นใน Play 2เพราะว่าลูกค้ามีเครื่อง Play 2นะผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคือสั่ง Play 2มาอยู่เกมเดียวเนาะนอกนั้นเกม Play 1หมดเลยแล้วก็มี action ด้วย คือไม่รู้เอาไปใช้ ในเครื่อง Play 2หรือเปล่าไงใช้ Play 2เล่นเกม Play 1หรือเปล่า แต่ถ้าใช่นะฮะถ้าใช้เครื่อง Play 2เล่นเกม Play 1พวกนี้เล่นได้หมดนะพวกนี้จะไม่มีปัญหาหมดเพราะว่าเครื่อง Play 2มันปลดล็อกแผ่น Play 1ได้ all zone นะครับไอ้ Harvest Moon ก็จะเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นใช้เครื่อง Play 1เกม Play 1ใช้เครื่อง Play 1เล่นแล้วเครื่องดันมีเครื่อง Play 1ญี่ปุ่นนะมันจะปลด Harvest Moon ไม่ได้นะครับมันจะติดล็อก เครื่องญี่ปุ่นมันปลดแผ่นในอเมริกาไม่ได้นะครับก็คือวิธีแก้ก็คือมันจะต้องแปลงข้อมูลที่แผ่นเอานะใช้วิธีแก้โดยแปลงข้อมูลที่แผ่นเอาซึ่งลูกค้าไม่ได้ให้เลือกตัวเลือกให้แปลงนะครับ นะมันก็จะพอไม่แปลงเนี่ยมันก็ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นมันจะเปิดไม่ติดนะครับ นะ นี่ตัวคลาสสิกเลยตัวนี้ Bio 1 Original เลย นะครับ1998นะ มันก็เล่นไม่เบื่อนะไอ้ Bio 1เนี่ย มันโดน Shopee อนุมัติให้ยกเลิกอะนะครับไอ้ตัวนั้นอะ ลูกค้ากดขอยกเลิกมาแล้ว ก็ Shopee ก็อนุมัติให้ยกเลิกด้วย
What is this?
ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ <laughs> นะ รู้สึกสั่งมาตั้งแต่
Captain Wesker, where's Chris?
เมื่อวานพร้อมๆกับลายนี้แหละมั้ง ลายนี้สั่งมาตั้งแต่
Don't open that door!
อ๋อมันมีเวลาเนี่ย สั่งมา ตั้งแต่เมื่อวานตอน
What is it?
4 ทุ่ม นะ
Maybe it's Chris.
วันนี้มายกเลิกแล้ววัน นี้มันเป็นวันอาทิตย์
Now, Jill,
อะ
can you go? I'm going with you.
นะ
Chris is our old partner.
แต่ผมเห็นมันมีออเดอร์มาเนี่ยผมก็จะรับอยู่แล้วก็คือลายนี้กับไอ้ลายที่สั่งไอ้ตัวนั้นแหละนะที่ยกเลิก2ออเดอร์เนี่ยผมก็จะส่งให้อยู่แล้ว
This.
นะ พอดีมีโซนิกขึ้นมาอีกลายนึงก็เลยว่าจะส่งแน่นอนก็กำลังทำไม่อยู่ทับเตรียมไปหมดแล้ว นะมายกเลิก มันก็จะเหมือนกับมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว นะ ก็เดี๋ยวดูลูกค้าอีกทีว่ายังไง บางทีผมก็
Dining room.
ได้แต่บอกอยู่ในรายละเอียดสินค้านะครับว่าสั่งแล้วอย่าไอ้นี่เนาะ อย่ายกเลิกอย่าอะไรเนี่ยผมก็บอกอยู่ ในรายละเอียด
What? What is this?
What is it?
Blood.
สินค้าจัดเตรียมขึ้นมาตามลูกที่ลูกค้าสั่งเพราะ
Jill,
ฉะนั้นแล้ว
see if you can find any other clues.
สั่งแล้วกรุณาอย่ายกเลิกสินค้านะ
I'll be examining this.
ครับหากต้องการยกเลิกก็ให้
I hope this is not Chris's blood.
ไม่เกิน1 ชั่วโมง นะครับหลังสั่งซื้อนะครับหรือติดต่อมาบอกยังร้านค้าก็ไว้ก็ดีนะ คือมาทำอย่างนี้ <laughs> ผมก็รู้สึกไม่โอเคไงคือแผ่นก็ทำเตรียมไว้ให้แล้ว เขาก็นึกว่าไม่ส่งหรืออะไร นะ แต่มันสั่งเมื่อวานกลางคืนอ่ะ 4 ทุ่มอ่ะ นะครับจะไปนั่งมันก็ต้องส่งวันนี้ถ้าเกิดว่าตามปกติโดยหลักแล้วอ่ะนะ แต่3 โมงเห็น3 โมงผมยังไม่ส่งก็ แต่ต้องน่าจะเข้าใจร้านหน่อยวันอาทิตย์อ่ะแต่ผมก็กำลังเตรียมอยู่แหละ <laughs> จริงๆก็เตรียมอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่เตรียม นะเพราะว่าถ้ามันมีออเดอร์มาอะไรมาผมอุตส่าห์รีบ ก็ไม่ทันอีก Shopee ก็อนุมัติด้วยมั้งเหมือนก็เห็นว่ามันเป็นวันอาทิตย์มั้งก็เลยยกเลิกให้เลย ไม่ได้ดูร้านเลย ก็เดี๋ยวรีบอัดให้เสร็จแล้วไปส่งก่อนนะ โซนิกลองให้เสร็จ โอ้ยเกมใช้5บล็อกอะ <laughs> ใช้บล็อก save อลังการมาก5บล็อก แต่ส่วนใหญ่ไอ้เกมวางแผนการรบแม่งจะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย <laughs> นะ ไอ้ Harvest Moon ใช้4บล็อก Harvest Moon ใช้4บล็อกHarvest Moon เนี่ย4บล็อก กล้องไม่ยอมเนี่ย4บล็อก <laughs> ไอ้เกมนี้ใช้5บล็อก เนี่ย5 ถึง 15นะ ก็คือมัน save ไฟล์หนึ่งอะ5บล็อกนะครับ มันก็คือเหมือนกับ save ได้3ไฟล์อะก็คือเต็มตลับหนึ่งพอดี3ไฟล์15บล็อกไฟล์ละ5บล็อก มันมีช่อง save ให้3ช่องมั้ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาคที่2ของซีรีส์ Super Robot นะ มันจะมี Alpha 1กับ Alpha ไทไกเดนเนี่ยไอ Alpha ไกเดนใช่ มันจะมี อีกตัวหนึ่งเป็น Alpha 1แล้วก็ Alpha ไกเดนตัวนี้ อ่ะนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะได้รีบไปทำไอ้อันนี้ก็4 โมงแล้วเดี๋ยวผมไปทำไอ้นั่นให้เสร็จ ไอ้เพจ2ให้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวไปจะไปส่งนะเคลียร์งานก็5 โมงนะครับโอเคคลิปนี้เรียบร้อยนะลองแผ่นเรียบร้อยครบนะครับ เปิดได้ไม่มีปัญหานะครับโอเค